สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันมันเนี่ยนะครับเกี่ยวกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่เคยมีอำนาจมากที่สุดนะครับในเอเชีย ซึ่งอำนาจที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อำนาจทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับเป็นอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางการทหารด้วย บริษัทนี้เนี่ยนะครับมีกองทัพเป็นของตัวเองและมีทหารอยู่รวมๆกันนะครับเกือบ 200,000 นาย ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าปกครองย้ำนะครับคือปกครองจริงๆ พื้นที่ Indian Subcontinent นะครับหรือว่าประเทศอินเดียในปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นเวลาถึง 100 ปีเลยนะครับท่านผู้ชม ใช่แล้วครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่เกี่ยวกับบริษัท East India Trading Company นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปเรื่องราวของมันคร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังกันว่าไอบริษัทนี้มันมีไว้เพื่ออะไรนะครับมันก่อตั้งมาได้ยังไงและมันเข้ามามีอำนาจเหนืออินเดียและทำให้อินเดียเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษกว่า 200 ปีได้ยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า บริษัท East India Trading Company เนี่ยนะครับได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1600 ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำมาแข่งขันทางด้านการค้ากับพวกดัชและพวกสเปนนะครับที่มีอิทธิพลทางการค้าในทวีปเอเชียนั่นเองครับซึ่งในทวีปเอเชียเนี่ยมันก็จะมีสินค้าอยู่หลายตัวเลยที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของฝั่งทางนี้นั่นก็คือใบชาเครื่องเทศฝิ่นนะครับและหลายๆอย่างอีกมากมายซึ่งเรียกได้ว่านะครับจุดที่สำคัญที่สุดทางด้านการค้าพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ภูมิภาคอินเดียนั่นเองครับหลังจากที่นะครับกองเรืออันยิ่งใหญ่ของสเปนหรือว่า Spanish Armada เนี่ยได้พ่ายแพ้ลงที่ช่องแคบอังกฤษเนี่ยการค้าของอังกฤษเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเฟื่องฟูมากๆและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ East India Trading Company เนี่ยสามารถเดินทางไปค้าขายแลกเปลี่ยนในทวีปเอเชียได้อย่างง่ายดายเลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูที่ตัวบริษัทของ East India Trading Company กันก่อนว่ามันเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นนะครับบริษัทธรรมดาธรรมดาบริษัทหนึ่งเลยที่ได้รับสัมปทานจากราชวงศ์อังกฤษนะครับว่าสามารถไปทำการค้าในละแวกอินเดียได้ตามใจชอบเลยนะครับซึ่งเป็นสัมปทานนี้ให้บริษัทนี้บริษัทเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่าอังกฤษเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ขยายอิทธิพลไปยังฝั่งเอเชียเลยนะครับผมก็มี East India Trading เนี่ยแหละที่เป็นผู้ริเริ่มนำอิทธิพลของอังกฤษนะครับมายังเอเชียทีนี้เรามาดูที่ฝั่งอินเดียกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอินเดียเนี่ยยังไม่ได้รวมเป็นประเทศอินเดียเหมือนที่เรารู้จักกันในวันนี้นะครับผมยังมีอาณาจักรอยู่หลายอาณาจักรซึ่งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นจักรวรรดิมุกาล Empire นั่นเองซึ่งจักรพรรดิของมุกาล Empire เนี่ยแหละครับที่เป็นคนอนุญาตให้พวกอังกฤษเนี่ยนะครับมาก่อตั้งโรงงานแรกในพื้นที่อินเดียนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกใน East India Trading Company เนี่ยนะครับก็ปฏิบัติงานนะครับเหมือนเป็นบริษัทค้าขายทั่วๆไปเลยได้มีการใช้โรงงานเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเครื่องเทศผลิตสินค้าต่างๆนะครับเพื่อจะส่งกลับไปอังกฤษซึ่งตัวรัฐบาลอังกฤษเองเนี่ยก็จะได้เป็นเงินค่าสัมปทานบวกกับภาษีนะครับที่ได้จากการค้า ซึ่งก็ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมบริษัท East India Trading Company เนี่ยกลายเป็นบริษัทที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของอังกฤษเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งก็สามารถเรียกได้ว่าพื้นที่ของ East India Trading Company ในภายหลังเนี่ยก็มีระบบการปฏิบัติการนะครับที่คล้ายกับอาณานิคมมากเลยนะครับแต่แทนที่จะถูกปกครองและบริหารโดยทางการอังกฤษเองเนี่ยบริษัท East India Trading Company เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการจัดการบริหารอะไรก็ได้ในพื้นที่ของอินเดียเลยนะครับผมด้วยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยนะครับความมั่นคงของอาณาจักรต่างๆในอินเดียเนี่ยก็เริ่มที่จะสั่นคลอนซึ่งนั่นเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่อังกฤษเนี่ยจะสามารถกอบโกยผลประโยชน์ได้มากที่สุดโดยการเข้าไปสนับสนุนฝ่ายต่างๆนะครับในอินเดียเวลามีสงครามกันก็แลกเปลี่ยนกับทุกฝ่ายเลยมีการแลกเปลี่ยนอาวุธกับสินค้าต่างๆกันซึ่งแน่นอนว่าอังกฤษเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับและเวลาก็ได้ผ่านไปเนี่ยนะครับอังกฤษก็มีข้อขัดแย้งกับประเทศที่มีการค้าในละแวกนั้นอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกดัชและพวกโปรตุเกสก็ได้มีการสู้รบกันบ้างประปรายแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอังกฤษก็ได้ค่อยๆขยายพื้นที่อิทธิพลของตัวเองโดยการเพิ่มจำนวนโรงงานทั่วพื้นที่อินเดียเลยด้วยความที่บริษัทเนี่ยนะครับมันใหญ่ขึ้นถูกไหมมีพื้นที่มากขึ้นแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทางบริษัทเนี่ยต้องคำนึงถึงด้วยนะครับในตอนแรกเนี่ยทางอินเดียเนี่ยอนุญาตนะครับให้ East India Trading Company เนี่ยมีทหารจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนน้อยๆเนี่ยในการทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่ตามโรงงานไม่ก็บนเรือนะครับผมแต่ในภายหลังเนี่ยนะครับ East India Trading Company เนี่ยได้ทำเรื่องขอนะครับสุลต่านของมุกาลเอ็มพายว่าจะทำการขยายนะครับหน่วยรักษาความปลอดภัยเหล่านี้เพราะด้วยความที่บริษัทมันใหญ่แล้วเนี่ยมีพื้นที่ที่ต้องดูแลหลายพื้นที่จำนวนของหน่วยรักษาความปลอดภัยในตอนนี้มันน้อยเกินไปซึ่งทางสุลต่านของมุกาลเอ็มพายเนี่ยนะครับก็ดันตกลงอนุญาตให้ East India Trading Company เนี่ยนะครับก่อตั้งกองทัพขึ้นมาเองได้ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ได้รับการอนุญาตจากราชวงศ์อังกฤษเช่นเดียวกันการตัดสินใจนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการตัดสินใจหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยต่อหน้าประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลของอังกฤษที่มีต่ออินเดียเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยนะครับอินเดียเนี่ยก็จะตกไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษในที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่ากองกำลังของ East India Trading Company เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ทหารราบธรรมดานะมีตั้งแต่ทหารม้าปืนใหญ่แล้วก็ทหารราบเบาทหารราบหนักคือมีครบเหมือนกองทัพอังกฤษทุกประการเลยนะครับโดยที่ 90% ของกำลังพลเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยทหารที่เป็นคนอินเดียนะครับผมมีคนยุโรปเพียง 10% เท่านั้นซึ่งพอหลังจากมีอำนาจและมีกองทัพแล้วเนี่ยนะครับ East India Trading Company เนี่ยนอกจากจะมีอิทธิพลเหนือการค้าแล้วเนี่ยพวกเขายังต้องการที่จะครอบครองอินเดียไปมากกว่านี้นะครับในช่วงประมาณปี 1750 เนี่ย East India Trading Company เนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะใช้กำลังทหารเนี่ยเข้ารุกรานพื้นที่ต่างๆของอินเดียซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผู้บัญชาการทหารของ East India Trading Company เนี่ยมีชื่อว่าโรเบิร์ตคลีฟนะครับหรือในสมญานามว่า Clive of India เขาเนี่ยนะครับได้เริ่มทำการรุกรานไปยังเขตต่างๆของมุกาลเอ็มไพร์หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากราชวงศ์อังกฤษนะครับว่าให้อำนาจในการก่อสงครามได้นะครับหากเกิดเหตุอะไรก็ตามที่มันอาจจะมากระทบการค้า ด้วยการอนุญาตนี้เนี่ยแหละครับเลยทำให้กองทัพของ East India Trading Company เนี่ยนะครับค่อยๆยึดครองพื้นที่ของพวกอินเดียเนี่ยนะครับมากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยก็แทบจะปกครองประเทศอินเดียแล้วนะครับผมเมื่อ East India Trading Company เนี่ยมีอิทธิพลและอำนาจเหนือพื้นที่ต่างๆในอินเดียเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะหาผลประโยชน์ให้มากเท่าที่จะมากได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าที่แบบโคตรไม่เป็นธรรมอินเดียแทบไม่ได้อะไรเลยจากการค้าเหล่านี้เรียกได้ว่าใช้แค่ภูมิประเทศกับทรัพยากรมนุษย์ของอินเดียเนี่ยนะครับเป็นแหล่งผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับส่งกลับไปที่อังกฤษยังไม่พอนะครับ East India Trading Company เนี่ยใช้อินเดียเนี่ยนะครับเป็นฐานในการขยายอิทธิพลไปยังประเทศต่างๆในเอเชียอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือแม้กระทั่งพม่าในเวลาถัดไปซึ่งของจีนเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้จักกับเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากๆเลยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งของจีนและอังกฤษนะครับนั่นก็คือสงครามฝิ่นนั่นเองแต่ว่าเรื่องของสงครามฝิ่นเนี่ยนะครับไว้วันหลังเราค่อยมาคุยกันนะวันนี้เนี่ยกลับมาที่ East India Trading Company ก่อน East India Trading Company เนี่ยก็ได้ทำการขูดรีดขูดเนื้อชาวอินเดียต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงในปี 1857 เนี่ยได้เกิดการลุกฮือและกลายมาเป็นการกบฏขึ้นนะครับซึ่งการกบฏในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่า Indian Rebellion of 1857 นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะคุ้นหูกันเนี่ยคือ Sepoy Mutiny นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการกบฏครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เล็กมากๆเลยนั่นก็คือดินปืนนะครับงงกันใช่ไหมว่าดินปืนเนี่ยมันเริ่มการกบฏได้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามาต่อกันที่เรื่อง Sepoy Mutiny นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยก็คงต้องขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดใครอยากฟังต่อเนี่ยก็นะครับติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยถ้ามาพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อกันนะครับแล้วถ้าหากข้อมูลไม่ครบยังไงเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆด้วยความที่ไอ้บริษัท East India Trading Company เนี่ยมันมีอายุหลายร้อยปีถูกไหมแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเป็น10เป็นร้อยเหตุการณ์เราคงเล่าได้ไม่หมดนะครับผมก็แค่อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้คอนเซปต์คร่าวๆของไอ้เจ้าตัวบริษัทนี้ก่อนว่าเฮ้ยมันมีไว้เพื่ออะไรมันถูกสร้างมาทำไมและมันมีอำนาจเหนืออินเดียได้ยังไงนะครับซึ่งเราก็ได้ตอบโจทย์พวกนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมาฟังกันถึงจุดจบของ East India Trading Company กันดีกว่าซึ่งมันเกี่ยวกับไอ้ Sepoy Mutiny เนี่ยแหละยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าเรื่องราวพรุ่งนี้เนี่ยสนุกมากๆวันนี้คงต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆวันนี้ผมเจษขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ